ผมก็ถอองค์กรทางการที T ่จรที่ได้ที่ผ่านะกรระบสู้นะครับสำหรับานด้วยเสร็จราชสมัตินะครับซึ่งผมส่งารตั้งนีผมจึงในโอกาสนี้นะครับผมที่ได้เข้าร่วม เราตื่นต้คกับกามีคาแรกให้ได้อการ่วมงานมีส่วนร่วมในการชึ่นนครั้นีที่เกวข้องกับรเป็นตัวอที่ดีกว่าหัที่่าจะเป็นอสที่จังหวัดนะครับในส่วนผมผมตับเกียรตินรครับตัวที่จะรับถือเารอู่จดการเปิดปครับสริสาีครับ ครับผมนายกรัฐนตรีครับนายยกสาคมันปาอนนี้นะครับีจรยคัมามอันปหาขวครับ <issions> ที่ยครับอาจารยบนยกสมาคมรองประธานนายกสมาคมการรองยังเต็มใจเอางต่อไปครับนายกสมาคมดูขอบังกับประเทศไทยครับ

เยี่ยมพบกับโครงการสุรากลาที่น้องสมาชิกชาวประมงองเการต้องไเนตืนเนมากสำหรับการแย่งกันเอาไปโขนในจาชกระครตบซึ่งเป็นเป็นโครการการแก้ไที่เราให้กละนาที่เราดการใ้ได้เปล่ยนใกัน็านเลื่ไ่กองจากว่าเป็นเรื่องของคดีนอกเนือที่เราจะล เราต้องการสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าจุดเนี่ยมันมันตปองประสานงานหลักของแต่ละจังหวัดที่ที่จะดูเองขาเองรอเองเนี่ยยืนอยู่ข้างในยังไงครับข้างในองไม่เห็นนะครับเรียบร้อยนะครับต่อมาเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับกำหนดการเข้าเข้าวปี่ปีนี้ที่เรากําหนดการแล้วก็ได้ประสานงานกับทางสํานักงานโครงการสวนพระองค์ไว้เป็นเบื้องต้นเนี่ยนะ ก็จะลงในพื้นที่จังหวัดตาบนะครับคือที่อำเภอแม่สอดและอำเภอแม่ละมาดน,นะครับแต่ส่วนของเนี่ยเราก็จะกระจายไปตามแผนแจกจ่ายกระจายไปในส่วนของพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่เช่นอำเภออมกอ๋อยอำเภอแม่แจ่มแล้วก็ในส่วนของโรงเรียนตชดในสังกัดกรมการเดิมมุดตวนชายแดนที่สามสามเชียงใหม่ แล้วก็ในส่วนของจังหวัดตากก็จะมีสามหน่วยงานนะครับก็คือตอชดที่3-4มสี่าตากนะครับแล้วก็กอสอนจังหวัดตากแล้วก็สพตากเขตสอซึ่งมีสำนักงานตั้งอยู่ที่อำเภอไม่สอ